เราเริ่มต้นออกเดินทางอีกครั้งด้วยถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์เจ็ด เชียงใหม่ไปอำเภอเชียงดาว ขี่ผ่านอำเภอแม่ริม อำเภอแม่แตง ช่วงตอนบ่ายของต้นเดือนธันวาคม เพื่อมุ่งหน้าสู่บ้านเหล่าบู อำเภอเวียงแหง ซึ่งเป็นที่ตั้งของที่ท่องเที่ยวยอดนิยม ฮาดูบินั่นเอง นี่น่าจะเป็นครั้งแรกของเราที่ได้เดินทางเที่ยวช่วงวันหยุดยาวหลายๆวันของใครหลายคน การพบปะเพื่อนๆไบเกอร์ระหว่างทางดูจะเป็นเรื่องที่คุ้นชินสำหรับวันนี้ ด้วยเหตุผลหลายอย่างโดยปกติแล้วเราจะหลีกเลี่ยงการเที่ยวช่วงวันหยุดยาว การที่เราพบปะผู้คนที่หลากหลายอาจช่วยให้การเดินทางดูมีสีสันมากขึ้นก็ได้ เราใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงจากตัวเมืองเชียงใหม่ก็มาถึงอำเภอเชียงดาว เราเลี้ยวขวาเข้าสู่ตัวอำเภอเชียงดาวเพื่อไปยังร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าประจำ ที่ตัวเราเคยแวะมากินหลายครั้งหลายคราอร่อยจนต้องบอกต่อ ร้านก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมูเชียงดาว ร้านนี้น่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมูอันดับต้นๆของเราเรื่องความอร่อย ที่ร้านมีเมนูที่หลากหลายทั้งข้าวหมูอบและอาหารตามสั่ง ที่อร่อยถูกปากไม่แพ้ก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน ถ้าใครได้ผ่านมาแถวอำเภอเชียงดาวอยากให้ลองแวะชิมดูรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน หลังจากที่อิ่มท้องเราเดินทางออกจากอำเภอเชียงดาวช่วงบ่ายสอง เพื่อมุ่งหน้าไปบ้านลาวบูประตูสู่เวียงแหง เราขี่ผ่านแยกเมืองงายแล้วเลี้ยวซ้ายตรงแยกแม่จามุ่งหน้าไปทางอำเภอเวียงแหง เส้นทางจะเป็นลักษณะแบบคดเคี้ยวริมทางบรรยากาศแบบขุนเขา สภาพอากาศช่วงบ่ายเย็นสดชื่นแตกต่างกับตัวอำเภอเชียงดาวมาก มันเป็นการขี่มอเตอร์ไซค์ช่วงบ่ายที่ทำให้เราไม่ได้ร้อนเลย ตัวเราขี่ผ่านทิวทัศน์สองข้างทางที่ปกคลุมด้วยป่าไม้ของต้นสนสามใบและต้นพญาเสือโคร่ง ยิ่งช่วยเพิ่มความงดงามสำหรับการขับขี่แบบชิลๆของเราได้อย่างกลมกล่อมเลยทีเดียว
นาน
ตัวเราแวะพักชมวิวที่กระท่อมข้างทางบ้านขุนคองเป็นจุดสุดท้ายก่อนเข้าบ้านเลาวู
เมื่อมองหมู่ดาวส่องแสงแววลิบไกล สายลมแผ่วพลิ้วทำเรายังยิ้มได้ ยินเสี
มันเป็นความผ่อนคลายระหว่างทางที่โคตรจะดีจริงๆ
ยงเงียบเหงา เราทักทาย
ตัวเราออกเดินทางไปต่อด้วยความคิดที่ว่างเปล่าสำหรับวันนี้ มันแทบไม่มีสิ่งกวนใจในความคิดของเราเลย ถ้าขี่ผ่านป้ายประตูเมืองเวียงแหงแสดงว่าเราใกล้ถึงบ้านเลาวูแล้ว และจุดนี้เองคือจุดแวะพักรถและซื้อของของนักเดินทางทั้งหลาย บ้านเลาวู เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ตามเนินเขา มีประชากรทั้งหมดเป็นชาวลีซู แต่ก่อนอาชีพหลักคือการทำการเกษตร แต่เดี๋ยวนี้บ้านหลายหลังหันมาประกอบอาชีพท่องเที่ยวแบบวิสาหกิจชุมชน พอเราขี่เข้าหมู่บ้านมาจะมีป้ายบอกระหว่างทางสำหรับทางไปฮาดูบิ ให้เราเลี้ยวซ้ายตามป้ายฮาดูบิไปได้เลย เส้นทางจะเป็นถนนคอนกรีตที่แคบและสูงชันต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษสำหรับการขี่เข้าหมู่บ้าน พอเราขี่ผ่านเข้าหมู่บ้านมาจะเริ่มเห็นเนินเขาน้อยใหญ่สลับเรียงรายอยู่ตลอดสองข้างทาง จากทางแยกซ้ายมือทางเข้าน่าจะใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีก็จะถึงจุดหมายปลายทาง ตัวเราขี่ผ่านเนินเขาน้อยใหญ่มาสักพัก ก็เริ่มมองเห็นความงามของเนินเขาลูกสุดท้ายทางขึ้นฮาดูบิ ความงดงามของเนินเขาทำให้แดดช่วงบ่ายไม่ได้ร้อนอย่างที่ควรจะเป็น เราขี่รถมาแบบชิวๆ ขี่ไปแวะไป ใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงนิดๆจากอำเภอเชียงดาวก็เดินทางมาถึง ฮาดูบิ ม่อนชมวิวดอยหลวง ฮาดูบิ เป็นภาษาลีซู ซึ่งมีความหมายว่า ที่อยู่เก่า เมื่อห้าสิบปีก่อนที่ตรงนี้คือที่ดั้งเดิมของหมู่บ้านเลาวู แต่พอเกิดโรคภัยไข้เจ็บจึงได้ย้ายไปอยู่ที่ตั้งใหม่ ซึ่งตั้งอยู่ที่ปัจจุบันที่เราผ่านมานั่นเอง ฮาดูบิ ม่อนชมวิวดอยหลวง เขาคิดค่ากางเต็นท์คนละสองร้อยบาทต่อหนึ่งคืน และตอนเช้าก็มีข้าวต้มกับกาแฟสดที่ดริปเองให้กินอีก และที่สำคัญบัดดี้เจ้าของพื้นที่นี้ นิสัยดีมาก ดูแลเอาใจใส่ลูกค้าแบบกันเอง ไม่ได้เย่อหยิ่งเหมือนเจ้าของที่พักหลายๆคนที่เราเคยประสบมา เราไม่แปลกใจเลยเมื่อเห็นหลายคนที่เคยมาที่นี่ แล้วกลับมาอีก สำหรับห้องน้ำนั้นแยกหญิงชายชัดเจน และมีห้องอาบน้ำหลายห้องทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย เราว่ามันเป็นห้องน้ำที่มองเห็นวิว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มองเห็นทิวเขาได้งดงามไม่แพ้จุดอื่นเลยทีเดียว พอถึงช่วงเวลาเย็นผู้คนเริ่มมาจับจองพื้นที่กางเต็นท์กันอย่างคึกคัก มันไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรสำหรับการมาท่องเที่ยวช่วงวันหยุด ผู้คนขับรถมาจากหลากหลายที่ ทั้งรถกระบะรถมอเตอร์ไซค์มากันแบบเดี่ยวหรือแบบกลุ่ม ต่างที่มากัน ไม่ว่าจะมาจากใต้สุดหรือมาจากบางกอก แม้กระทั่งคนในจังหวัดเชียงใหม่ ทุกคนล้วนมาด้วยจุดประสงค์เดียวกัน คือการมาพักผ่อนกับบรรยากาศที่ดีๆเรานั่งกินข้าวหมูอบที่ซื้อมาจากร้านที่เชียงดาว พร้อมกับพระอาทิตย์ที่กำลังจะลับขอบฟ้า จะให้เราพูดซ้ำสักกี่ครั้ง เราก็พูดได้แค่คำเดิมๆ เราว่าบรรยากาศที่ดีทำให้การกินข้าวอร่อยกว่าที่เคยกินหลายเท่านักแสงสีทองสุดท้ายของวันกำลังจะลับไปพร้อมกับผู้คนมากมายที่บันทึกความทรงจำด้วยภาพถ่าย แต่เชื่อไหมผู้คนที่มีมากมายที่มาอยู่รวมกันในวันนี้ ไม่มีกลุ่มไหนเสียงดังโวยวายเลย ทุกคนต่างให้เกียรติพื้นที่และคนรอบข้างด้วยสัญชาตญาณที่ดี เราว่ามันคือความดีงามที่อยู่ในจิตสำนึกเมื่อเราต้องอยู่รวมกันกับผู้อื่นซุปเนื้อเค็มคือเมนูที่เราคิดกันเองเพราะอากาศที่หนาวลงแบบฉับพลัน แสงสว่างเพียวๆ น่าจะช่วยให้ร่างกายอบอุ่นขึ้นได้บ้าง ไม่มากก็น้อย มันเป็นการนั่งดื่มคนเดียวที่เราไม่รู้สึกเหงาเลยในคืนนี้ ผู้คนมากมายรอบตัว คุยกันบ้าง ทักทายกันบ้าง แล้วแต่ใครจะสะดวก เอาที่สบายใจและมีความสุข เราไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเป็นใช้ได้ เราว่าการอยู่รวมกันของหลายๆคนในพื้นที่เดียวกัน มันก็ให้ความอบอุ่นไปอีกแบบ ถึงแม้ว่าคืนนี้เราจะไม่รู้จักกันเลยก็ตามที
สายลมหนาวเอื้อมโอบราตรีนี้ เย็นนาทีไหลลินเลี้ยวพงไพร บนท้องฟ้าดวงดาวระยิบน้อยใหญ่ ยามใจของฉันไม่อยู่กับตัว มีคำถามมากมายในความคิด หลายชีวิตเข้ามาและหายไป เป็นบทเรียนอย่าฝากความหวังไว้กับใคร เก็บใจเอาไว้ให้อยู่กับตัว จะเรียกร้องให้ใครใครมาสนใจ ประโยชน์อันใดหากนั้นไม่ใช่ตัวเอง ภูเขาต้นไม้ลำธารท้องฟ้ากว้างใหญ่ จะเป็นใครแค่เป็นตัวเอง บนภูเขาเมฆหมอกเริ่มจางหาย คลายยิ้มย้ายกลับไปพบความจริง ยังเตือนไว้ครอบครองไม่ได้ทุกสิ่ง ที่พึ่งพิงสุดท้ายแค่ใจกับตัว
หัวใจของเราคือสิ่งที่ทรงพลังที่สุดในร่างกาย เพราะฉะนั้นจงเก็บรักษามันไว้ให้ดีที่สุด
เอาหมวกปิดตา หนึ่งสอง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Age Journey ด้วยนะครับ